สตรอเบอรี่ฉ่ำๆ
พร้อมแล้วจ้าสตรอเบอรี่ดูไบสาขากองข้าวน้อย
สตรอเบอรี่ท่วมๆ
โอ้ย
อุ๊ย
มากินเลยแพงลงเว้ย
เลียเดี๋ยวนี้
ทุกคนมันแพงมันแพงสตรอเบอรี่ลูกโต
เหมือนไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเพื่อมารอกินสิ่งนี้ตอนเย็น
ๆหืมคุณขอเส้นหน่อยดิ
เนยขอบคุณนะ
เออ ยังยังไม่ค่อยเยอะเลย
ก็เยอะอีกเหรออ่ะ
ไม่หมายถึงหมายถึงกูอะยังไม่ค่อยได้เยอะเลย
อันนี้ของผิง
ไม่เขาก็อยากเติมซอสเหมือนกันอะ
อืม
เติมให้ผิงหน่อย
อ่ะเติมไม่ผิงนะ พอ
อืม
อืมอร่อยว่ะ <coughs> ฉ่ำจนสำลักอะสำลักน้ำอะ
หมื่นแคลอ่ะมันเนี่ย